สวัสดีค่ะ วันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีอากาศร้อนจัดนะคะ หลังจากนั้นในช่วงของวันที่ 22 พฤษภาคมนี้จะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการค่ะ ขณะที่ปีนี้ปริมาณฝนรวมทั้งประเทศในช่วงฤดูฝนจะน้อยกว่าค่าปกติเล็กน้อยนะคะ สำหรับวันนี้การพยากรณ์อากาศในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ลมตะวันตกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมทางด้านของประเทศไทยตอนบนค่ะ ซึ่งจะทำให้หลายพื้นที่นั้นยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางสำหรับลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักได้ในบางแห่งส่วนคลื่นลมทะเลบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า3เมตรค่ะหลังจากนั้นพอเข้าสู่ช่วงฤดูฝนอย่างเป็นทางการในวันจันทร์นี้ฝนก็จะเริ่มเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ขณะที่การเข้าสู่ฤดูฝนนะคะในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้แล้วหลังจากนั้นจะมีการประเมินด้วยนะคะว่าปริมาณฝนรวมทั้งประเทศในช่วงฤดูฝนจะน้อยกว่าปี 2565 ค่ะและจะน้อยกว่าค่าปกติประมาณ5% ขณะที่ปีที่แล้วสูงกว่าค่าปกติ14%นะคะส่วนการคาดการณ์พายุหมุนเขตร้อนจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 ลูกคาดการณ์ว่าทางภาคอีสานและภาคเหนือค่ะจะเข้ามาในช่วงของเดือนสิงหาคมถึงกันยายนและจะสิ้นสุดฤดูฝนประมาณกลางเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนนี้นะคะฝนจะยังคงตกต่อเนื่องซึ่งจะมีฝนตกอยู่ที่40-60% ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งโดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะจะมีฝนอยู่ที่60-80% ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งนั่นเองค่ะ ขณะที่สภาพอากาศวันนี้นะคะทางภาคเหนือนั้นจะยังคงมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวมีฝนตก10%ของพื้นที่ส่วนภาคอีสานมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะมีฟ้าหลัวมีฝนตก10%ของพื้นที่ส่วนภาคกลางค่ะมีอากาศร้อนมีฟ้าหลัวมีฝน10%ของพื้นที่ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนฟ้าหลัวมีฝน10%ของพื้นที่ส่วนภาคใต้ค่ะมีอากาศร้อนนะคะมีฝนตกอยู่ที่40%-70%ของพื้นที่ค่ะส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนฟ้าคะนองนะคะโดยเฉพาะทางภาคเหนือจะอยู่แถวๆจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรเพชรบูรณ์ส่วนภาคอีสานค่ะจะอยู่ที่จังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์สำหรับภาคกลางนะคะจะอยู่แถวๆจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีภาคตะวันออกนะคะจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่นครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและจังหวัดตราดค่ะส่วนพื้นที่ฝนฟ้าคะนองทางภาคใต้จะอยู่แถวๆสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะคะ สำหรับจังหวัดที่มีอากาศร้อนจัดในวันนี้นะคะเริ่มต้นที่จังหวัดน่านเพชรบูรณ์หนองบัวลำพูอุทัยธานีพระนครศรีอยุธยานะคะอยู่ที่ 40 องศาเซลเซียสส่วนสระแก้วปทุมธานีและกรุงเทพมหานครอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 39 องศาเซลเซียสค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย PBS นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ